ตอนแรกมื้อนี้ครับแม่ ในป่าว่าปิ้งอีกแล้ว ปลาเก่านะครับขาวงามปลาตะเพียนนะครับ นี่ไงโอ้ได้เล็กจีบไม้พ่อมื้อนี้ ของแซ่บของมื้อนี้ที่ปรุงแม่ ชาติฝีมือแม่แซ่บมาก ผงชูรสท่าสองฝั่ง น้ำปลาบีบลงไปครับ หม้อกลางใส่หลายครับก็คือทั่ว ใส่ของไข่กันพร้อม สีนัวสีหวานหอม เนี่ยคือตำบักขามจี้ปูไว้แล้วครับ ตำบักขามใส่อีปูพร้อม หอมปูหน้าครับนี่ ครับปูหน้าบ้านเฮา แม่ก็สิป่นเห็ดพร้อมป่นเห็ดตะไคร้อีกแล้วครับ ไข่หกเจ็ดแปดดอก แล้วก็ได้ หมูย่างมาครับ แซ่บน้ำจิ้มมะขามเปียกหมูย่างแซ่บมาก มีลวกผักน้ำ ผักกาดกระต่อนกาดดอก แล้วบักงูเหี่ยว
ที่เจอสองตัว
ปิ้งปลาเข้ากันกับตำมะขามอยู่แม่ เข้ากับตำมะขามบ่ปิ้งปลา ตำมะทั่วแม่ ตำมะฮุ่งแม่ ตำมะขามละ ใส่ปูสุดยอดอยู่แล้วครับ ไฟก็ต้องอ่อนๆนะครับเวลาย่างปลา ป่นเห็ดตะไคร้ก่อนครับ ใส่ยางพร้อม พริกจีว่าแล้วก็ตำพริกก่อนขั้นแรก เฮ็ดเป็นแจ่วก็ได้ครับ ลงเหมือนรถแม่บ่มีดอกนอนนะ
นี่พวกมันกี่เกลือ
เห็ดน้อยปานนี้มันสิมีเขาจั่งใดเอาแต่เกิดหนึ่ง
มันก็บุญไปตัว
น้ำหอมติดมือเลย น้ำหอมเห็ดติดมือเลยครับ หอมมาก ตะไคร้หอมเลย สุดยอด พุ่งออก จะได้ ผมเห็ดตะไคร้ได้ถึงครับแซ่บ พริกปิ้งปลาไปน้ำ อืมกำลังเหลืองไข่ปลา ไข่เต็มเต็มท้อง แซ่บมันดูไป ปรุงรสทีนี่ แหลกแซ่บนัวมาใส่แม่ แซ่บคัก แม่มักคักปลาแดกส่งมาให้ครับ คุณได้หลายเด้อ เฮ็ดกินตลอดเลย เดี๋ยวอย่างเดียวบ่มีตอนเนาะแม่ น้ำใส่ตำบักหุ่งบักแตง
ตก
เอ๊ะจะตำบักถั่วอีกบ่แม่น
ตำตัวบ่อยอ่ะ
บ่
น้ำลายเหยปกๆ
เดี๋ยวปิ้งปลาแซ่บมากเลยล่ะตำบักถั่ว ใส่น้ำปลาแดกแล้วครับผงชูรส น้ำปลา จำนี้ครับเรียบร้อย จากเงาว่ายั่ว เรียบร้อยแล้วเห็ด ป่นเห็ดตะไคร้ ใส่อย่างอื่นลงไปบ่ได้ครับเดี๋ยวมันสิบ่หอม
ปัดไปจักหน่อย
ผงชูรสอีกยี่ห้อหนึ่งครับรสห่อยี่ห้อที่สอง อันนี้สิหวานครับ เป็นเรียบร้อยครับขวดสากก็คือ
ปิดเพจ ปิดเพจ อืม
อย่างสวยงาม พริกป่าพริกดูๆเดี๋ยวมันก็สิเหลืองงามเอง เฮ็ดเป็นหนึ่งเมนูครับ ป่นเห็ดตะไคร้ ครับเมนูที่แซ่บ ตำขามใส่อีปู ตำบักถั่วอีกครับ พออยากตำบักถั่วว่าซั่น ปลาแดกแซ่บนัวนะครับมาหนึ่งบวงใส่หลายแหวงนัว เน้นปลาแดกต้องเน้นน้ำปลานัว กลิ่นหอมขึ้นมาเลย หอมปลาแดก กินนุ่งๆแซ่บๆกับปิ้งปลานี่สุดยอดเท่านั้น ไล่ไหลครับ ผมเดือนของไข่ปลาก่อนมาที่นี่ สุดเลย สุดยอด ครับตำถั่ว อีปูถุงจักบาทแม่
นี่คืออะไร
สิบบาทหนึ่งหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดในเจ็ดตัว ปูมันน้ำมันปานใดครับมันฮอดหน้าหนาวอยู่ แม่ตำมะขามเข้าไปที่นี่ ตำมะขามต้องใส่พริกใหม่ๆอยู่แม่จั่งหอมบ่ ยุงกัดขาแล้วเต้นบำแล้ว ใส่แม่ตำมะขามไปครับ ตีแห้งแล้วแม่แตกไปเลย
มันก็จะได้กิน
ถือเด้อ ต้องตุ่ม ตำพริกแล้ววะ พริกครับแม่พริกเอาขามลงครับหอมพริก ต้องสดๆครับพริกต้องใหม่ๆ เรียบร้อยฟงออกแล้ว
อืม
ใส่ถุงทุบก่อนบ่แม่ ตำยากนี่แหละครับมะขาม แม่จัดการทุบซะก่อนเออ ต้องตำง่าย
อืม
พอตำแล้วมันกิ่งไปกิ่งมา
อืม ส้มบ่ ดีปากแข็ง
ต้องตำร้ายหรอกแม่ไม่ต้องตำร้าย
ถึกถมแต่เด้นี่
เค็ดเขียวละห้ามได้กินดูเลยเกียมาใส่ครับ ตามมันละเอียดก่อนมาที่นี่ เดี๋ยวพริกปิ้งปลาไปน้ำ เบิ่งความเหลืองอลามของไข่ปลา อืม โอ้ยตัว กำลังแหมๆแล้ว สีเหลืองกลายเป็นสีส้มๆแล้ว อีปูใช่ละ มาแล้วครับอีกระปู แม่แกะไว้เรียบร้อยลงไปเลยปูนาครับอันนี้มันปูภูเขานี่ มันปูเอ็นปูนามันสิแซ่บกว่าปู เฮ็ดกับข้าวอีสานต้องปูนี่ครับปูนาเฮานี่ แม่นป่นจั่งซี้ละที่หนึ่งเลย เนื้อหลายๆ ตำบักขามใส่อีกปู พ่อขายบัตรนะพ่อ ยี่สิบ เดี๋ยวจะถ่ายรูปกับข้าวแป๊บนึง เบิ่งเสร็จเรียบร้อยเบิ่งหน้าตานะครับ ข้าวเหนียวร้อนจ้ำ แซ่บๆ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วพ่อแม่ ครับกินกับหมูย่าง แซ่บเด้ครับหมูย่างตลาดเจ้านี่ ซื้อกินประจำครับ แล้วก็ลวกผักลวกบักน้ำ มันงูเหี่ยว เจอกันตอนกินครับ เก็บไปเรียบร้อยเลยรวดเดียวเลย ตำเห็ด ตำบักถั่ว ตำบักขาม ปิดท้ายด้วยปลาย่างหอมๆมันๆไข่ได้หลายเจอกันตอนกินครับ